สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่จ๋ากลับมาพบกับปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ ใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ น้องมีพระบ้านพระเหมาราคาถูกมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเดิมนะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ที่สำคัญน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ หรือว่าพี่ๆสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม หรือสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ เพื่อติดต่อสอบถามพูดคุยนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนแม่ค้ายินดีให้บริการนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบห้า นะคะ พี่ๆจ๋าฝากเมตตานะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆน้องเปิดราคาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันกันทุกรายการแน่นอนนะคะ น้องขออนุญาตเปิดรายการแรกก่อนเลยละกันค่ะ พี่ๆจ๋านะคะ รายการแรกจะเป็นหล่อนะคะ จะเป็นพระหล่อเก่าๆอ่ะ เลี่ยมเก่าๆอ่ะ พี่ๆแต่สวยนะนะคะ ด้านหลังมีคำว่าโสธรด้วย เดี๋ยวน้องส่องให้ชมนะคะ พี่ๆจ๋านะ ขออนุญาตเปิดรายการที่หนึ่งละกันค่ะ พี่เป็นรายการแรกเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆนะคะ น้องไม่แน่ใจปีนะ ศูนย์แปด หรือเปล่า มีคำว่าโสธรนะคะ เลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยค่ะ พี่จ๋ารายการที่หนึ่งนะคะ รายการแรกหลวงพ่อพุทธโสธร พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาขอสามร้อยบาทนะคะ ขออนุญาตขอในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆ รายการต่อมานะคะ รายการต่อมาเป็นหล่อเปลือยบ้างละกันค่ะ พี่จ๋าเป็นรายการที่สองนะคะ องค์ที่สองจะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะคะ แต่น้องไม่ไม่รู้จักพิมพ์นะพี่ๆจ๋าหนูได้เหมามาได้พี่ๆ เอฟ ซี รับชมกันนะคะนะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ รูปหล่อองค์นี้นะคะ ได้เหมามานะพี่จ๋า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่รายการที่สองนะคะ ในรายการที่สองน้องขออนุญาตเปิดในขอในราคาสามร้อยบาทนะคะ ขอในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ ต่อมานะคะ ต่อมารายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญนะคะ รายการแรกเป็นหล่อเนาะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเมืองฉะเชิงเทรา โอ้โห เลี่ยมจับขอบสวยๆนะ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย เอ้ย สี่ร้อยหกสิบนะคะ อักขระตัวหนังสือคมชัดสวยนะคะ พี่ๆ ดูบริเวณด้านหลังนะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะนะ เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรน้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคาแบ่งปันราคาพร้อมเดินทางเลยนะคะ พร้อมค่าส่งเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ รายการต่อมาค่ะพี่นะรายการต่อมาเป็นรายการที่สี่นะรายการที่สี่จะเป็นพระหล่อองค์นี้เป็นหล่อเต่านะคะ องค์นี้เป็นหล่อเต่าเลี่ยมเก่าๆพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่ๆเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะนะรายการนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆเป็นรายการที่เอ่อรายการที่สี่นะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋านะคะท่านไหนสนใจนะคะเมตตาสอบถามได้นะคะน้องขออนุญาตขอในราคาสองร้อยบาทนะคะขอในราคาสองร้อยบาทน้องบอกแล้วว่าราคาแบ่งปันทุกรายการนะคะรายการต่อมานะคะรายการต่อมาเป็นรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าโอ้โหได้เก่ามาเลยพี่นะท่านเป็นรูปหล่อพระกิ่งนะคะ อี พี นี้น่าจะได้มาพระกิ่งองค์เดียวแต่หนูไม่รู้จักหลวงพ่อนะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวหนูส่องให้พี่พี่ เอฟ ซี รับชมกันนะคะบริเวณด้านหน้าพิมพ์ลึกสวยพี่ดูเดี๋ยวนะน้องส่องไม่ค่อยเก่งกราบขออภัยนะคะพี่พี่จ๋านะคะโอ้โหพี่ดูฐานนะคะพิมพ์สวยๆค่ะพี่เป็นหล่อพระกิ่งแล้วก็ใต้ฐานนะคะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่หล่อพระกิ่งสวยๆองค์นี้นะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาขอในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะสนใจสอบถามได้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าต่อมานะคะต่อมารายการที่หกนะคะรายการที่หกค่ะพี่ๆเป็นพระผงของขวัญนะคะปากน้ำหลวงพ่อสดเป็นเลี่ยมตลับเงินผสมนะพี่ๆนะคะเป็นเลี่ยมตลับเงินนะองค์นี้เขาเรียกเคลือบแฉลกไหมเนาะถ้าไม่เขาเรียกผิดน้องกราบขออภัยนะแต่แบบพิมพ์ชัดสวยค่ะพี่เป็นเลี่ยมตลับเงินอักขระด้านหลังค่ะพี่จ๋านะคะเป็นรายการที่หกนะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทสายหลวงพ่อสดนะคะรายการต่อมานะคะรายการต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดขออนุญาตเปิดสายหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่านท่านเป็นเหรียญเสมาค่ะพี่เนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะแต่ว่าตัวหนังสือนะคะเส้นจีวรใบหน้าคมทัดสวยค่ะพี่พี่จ๋านะคะเป็นหลังเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะพี่นะคะปีหลังศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์หลังอาจารย์ทิมโหดูตัวหนังสือค่ะพี่พี่เหรียญสวยมากออกเนื้อเงินเลยน้องขออนุญาตเปิดในราคาขอสี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตขอในเปิดในราคาสี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ดนะคะต่อมารายการที่ แปด นะรายการที่แปดค่ะพี่อ่ะเปิดจอบเล็กสวยๆสักหนึ่งรายการ นะคะสวยทุกรายการเลยพี่ๆสอบถามได้นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดท่านจะเป็น หล่อจอบเล็กโอ้โหพี่ดูความ สวยขององค์ท่านนะ ดูพิมพ์ลึกสวยมากพี่คือแบบหนูไม่แน่ใจนะเลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่า องค์นี้นะคะพี่พี่จ๋าเปิดพาราราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่พี่จอบเล็กสายหลวงพ่อเงินบางคาน ห้ามพลาดเลยนะคะน้องขออนุญาตขอในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทแต่สวยสวยมากเลยพี่ๆองค์นี้ นะคะต่อมาค่ะพี่จ๋ารายการที่เก้า นะคะรายการที่เก้าขออนุญาตเปิดพ่อทวดเนื้อว่าน นะคะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมเป็นรายการที่เก้า นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะพี่ๆจ๋ามียังมีไข่ขาวๆคราบเก่าๆอยู่นะคะพี่ๆเป็น ลักษณะเลี่ยมเก่าๆอ่ะหนูว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดไหมเดี๋ยวให้พี่ๆ เอฟ ซี รับชมนะคะ นะพ่อทวดเนื้อว่านค่ะพี่ๆรายการที่เก้าน้องขออนุญาตขอในราคา ขอสองร้อยบาทพอนะคะแบ่งปันกันค่ะพี่ๆนะคะน้องขอในราคาสองร้อยบาทนะคะ สนใจรายการไหนอย่าลืมนะคะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรติดต่อมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆจ๋านะคะต่อมารายการที่ห้า นะคะรายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินบางขานค่ะพี่นะคะน้องดูว่าน่าจะเป็นพิมพ์นิยมไหมคะ โอ้โหพี่ดูเลี่ยม เก่าพี่ดูเนื้อดูพิมพ์พิมพ์แบบถ้าเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะคะ เก่าๆสวยๆเลยพี่จ๋าสาย พิจิตรสายบางคาน นะคะรายการที่สิบเนาะนะคะรูปหล่อองค์นี้นะคะน้องขออนุญาตขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะต่อไปนะคะต่อไปรายการที่สิบเอ็ด นะคะรายการที่สิบเอ็ดขออนุญาตเปิดเป็นรายการเหรียญสลับกันไปนะพี่ๆจ๋าสิบเอ็ดเป็นเหรียญพระครูรุ่ง นะคะพระครูรุ่งวัดท่ากระบือโอ้โหเหรียญเก่าเหมือนมีแบบ คราบสีทองทองอยู่นะคะพี่ๆนะคะพระครูรุ่งนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหน สนใจนะคะสอบถามได้นะคะสอบถามได้ใบหน้าคมชัดค่ะพี่คือเจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมเก่ามาน้องจะพยายามส่องช้าๆชัดๆให้นะคะพี่ๆจ๋านะยันอักขระด้านหลังคม ชัดนะคะพี่ๆนะคะพระครูรุ่งเก่าๆเลย แต่เหรียญสวยนะรายการที่สิบเอ็ดน้องขออนุญาตขอในราคาสามร้อยบาท นะคะขออนุญาตขอในราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อมารายการที่สิบส สอง นะรายการที่สิบสองท่านจะเป็นพระกริ่ง นะคะไม่เล็กมากนะพี่เป็นเลี่ยมท่านเป็นเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่เหมือนมีโค้ดมีอะไรด้านหลังด้วยนะคะองค์นี้นะคะพี่พี่จ๋า องค์นี้เป็นพระกิ่งน่าจะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์หรือเปล่าพี่ๆแต่น้องไม่แน่ใจนะคะกลัวเรียกชื่อหลวงพ่อผิดต้องกราบขออภัยนะคะเป็นเลี่ยมตลับทองถ้าเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่อะค่ะพี่ๆนะคะราคาแบ่งปันนะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะพระกิ่งชัยวัฒน์ นะคะพระกิ่งองค์เล็กๆสวยๆแบบนี้นะคะรายการที่สิบสองน้องขออนุญาตขอในราคา สี่ร้อยบาทขออนุญาตเปิดแล้วกันในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆต่อมารายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสามอ่ะสมเด็จนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางขุนพรหมอะค่ะพี่ๆเพราะว่าด้านหลังก็มีหลังตระยางเก่าๆสวยๆนะคะเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จหลังตระยางนะคะบางขุนพรหมโอ้โหพี่ดูคาบเก่า นะคะคาบเก่าพิมพ์พิมพ์ลึกสวย นะคะบริเวณด้านหลังค่ะพี่มีหลังตระยางแบบนี้เลย นะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะสมเด็จบางขุนพรหมค่ะพี่พี่ หลังตระยางเก่าๆสวยๆน้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาท นะคะขออนุญาตขอในราคาสามร้อยบาทรายการที่สิบสาม นะคะต่อมารายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่โอ้โหสายพระเหรียญบ้าง หนูไม่แน่ใจนะพี่ท่าน น่าจะเป็นหลวงพ่อขันไหมพอจะเห็น ตัวหนังสืออยู่บ้างนะคะพี่ๆโอ้วัดนกกระจาบใช่ไหมพี่ๆจ๋านะเลี่ยมเก่าๆสวยๆน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรสภาพเขาเรียกสภาพใช้งานหรือเปล่าเจ้าของเขาน่าจะไปเลี่ยมมาโอ้โหหนูจะพยายามส่องให้ช้าๆชัดๆนะคะพี่ๆแต่เหรียญสวยมากพี่น่าจะเก็บไว้นานหรือเปล่านะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สิบสี่นะคะสิบสี่หลวงพ่อขันพระอาจารย์ขันหรือเปล่าน้องเรียกวัดนกกระจาบละกันดูด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋า นะคะ สนใจรายการไหนอย่าลืมนะคะติดต่อสอบถามได้น้องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆจ๋านะคะหลวงพ่อขัน หรือพระอาจารย์ขันน่ะพี่ๆน้องขออนุญาตนะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาท นะคะขอในราคาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ๆแบ่งปันราคานี้ให้เลยนะคะสายหลวงพ่อขันไม่เคยได้มานะพี่ๆนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบสี่อ่ะสิบสี่ต่อมารายการที่สิบห้า นะคะรายการที่สิบห้าน่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆไหมน้องไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ไม่แน่ใจนะแปลว่าเป็นพระผงหรือเปล่าเนื้อแบบนี้ค่ะพี่ๆน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าคะพี่จ๋าแต่แบบพิมพ์ลึกสวยอะพี่ๆนะคะน้องชอบนะท่านท่านดูเก่าเนี่ยดูแบบพิมพ์ลึกสวยนะคะตลับสวยๆหนึ่งใบแล้วบริเวณด้านหลังนะคะเหมือนจะมีแบบคาบลง หลักทองเล็กน้อยนะคะพี่ๆจ๋านะคะน้องขออนุญาตน้องไม่รู้จักชื่อขออนุญาตเรียกเป็นรายการที่สิบห้าละกันนะคะขออนุญาตเปิดในราคาขอ สามร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทรายการที่สิบห้า นะคะ และต่อมานะคะรายการที่ สิบหก นะคะรายการที่สิบหกค่ะพี่เสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแต่ว่าองค์นี้จะเป็นหลังใต้ร่มเย็นนะคะ รายการที่สิบหกนะคะพี่จ๋า โหพี่ดูตัวหนังสือ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะสายวัดช่างให้ นะคะเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะคะหลังอาจารย์ทีมเหรียญใต้ร่มเย็นดูอักขระตัวหนังสือ นะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดในราคาขอในราคา สามร้อยบาทละกัน นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทนะคะเหรียญเหรียญอะไรนะเหรียญใต้ใต้ร่มเย็นนะคะใต้ร่มเย็นในรายการที่สิบหก นะคะรายการที่สิบหกนะคะต่อมารายการที่สิบเจ็ด นะคะรายการที่สิบเจ็ดโอ้โหพี่สมเด็จองค์นี้ น่าจะวัดระฆังไหม สวยมากพี่ดูความลึกของพิมพ์น้องยังไม่ได้ส่องนะมีคราบลงรักทองเก่าๆด้วย นะคะเนื้อหามวลสารสวยมากค่ะพี่ๆสมเด็จรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ด เนื้อหามวลสาร พิมพ์ลึกสวยนะคะเดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ นะบริเวณด้านหลังน้องขออนุญาตเปิดในขอในราคาละกันสามร้อยบาทค่ะพี่ๆสายพระสมเด็จนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สิบเจ็ด ต่อมานะคะต่อมารายการที่สิบแปด นะคะรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆองค์นี้อ่ะ เหมือนไลน์นี้น่าจะมีพ่อทวดนะคะ อีกสักหนึ่งรายการนะพี่จ๋านะคะรายการที่สิบแปด นะคะรายการที่สิบแปดค่ะพี่พี่เป็นหล่อพ่อทวดน่าจะเป็นเบตงอู้อ๋อไม่ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวนะมัน น้องเพิ่งเห็นไปพร้อมกับพี่เลย นะคะพอดีตลับแตกอ่ะรายการที่สิบแปดขอเปลี่ยนละกันพี่พี่นะเป็นพระพุทธชินราชนะคะหล่อน่าจะเป็นพิมพ์ต้อไหมพี่พี่ถ้าเรียกผิดต้องกราบขออภัยนะคะ นะรายการที่สิบแปดเปลี่ยนเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้นะคะโอ้โหพี่ดูเหมือนมีคราบน้ำทองด้วย นะสายสายพิษณุโลก นะคะเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยนี่คือบริเวณด้านหลังนะคะแล้วก็ใต้ฐานเดี๋ยวหนูส่องโค้ดใต้ฐานให้ให้รับชมนะคะนะพี่ๆองค์นี้นะคะรายการที่สิบแปดนะเมื่อสักครู่นี้เปลี่ยนเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้รายการที่สิบแปดน้องขออนุญาตเปิดในราคา ขอ สี่ร้อยบาทละกันอ่ะขออนุญาตขอในราคาสี่ร้อยบาทมีโค้ดลึกชัดมากพี่ๆนะคะรายการที่สิบแปด ต่อมานะคะต่อมารายการที่สิบเก้า นะคะรายการที่สิบเก้าโอ้โหดูจอบ จะว่าสวยก็เขา น่าจะเก็บไว้นานสภาพใช้หรือเปล่าพี่ๆแบบนี้นะคะท่านเรียกว่าจอบใหญ่นะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแต่น้องชอบนะเพราะว่า เก่าอะแล้วก็พิมพ์พิมพ์ยังคงลึกสวยนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคานพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตขอในราคาสี่ร้อยบาท นะสวยจริงๆพี่ๆองค์นี้นะคะรายการที่สิบเก้า นะคะและต่อมารายการที่ ยี่สิบ ยี่สิบสายเครื่องรางนะคะได้เบี้ยแล้วก็จบด้วยรายการที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบก่อนมานะคะองค์นี้จะเป็นเบี้ย ไม่แน่ใจตีเข้าปู่บุญหรือเปล่านะพี่ๆแต่ว่าเนี่ยมีห่วงใต้ฐานแล้วก็เก่าๆรักเก่ารักแห้งเลยพี่ๆนะคะรายการที่ยี่สิบนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจน้องขอในราคาสองร้อยบาท นะขอในราคาสองร้อยบาทรักเก่าๆแห้งๆนะคะพี่ๆเนี่ยเป็นถักเชือกพันเชือกแบบนี้นะคะรายการที่ยี่สิบและปิดท้ายด้วยรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ตะกรุด นะคะตะกรุด เก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆจ๋ารักเก่ารักแห้ง หนูไม่แน่ใจถ้าเกี่ยวแบบนี้จะตีเข้าหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าเดี๋ยวนะน้องจะพยายามส่อง รักเก่ารักแห้งสวยค่ะพี่จ๋า นะเครื่องราง จัดตะกรุดรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดปิดท้ายนะคะของ อี พี ที่สิบห้าน้องขออนุญาตเปิดขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทละกันนะขออนุญาตขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่จ๋านะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆฝากเมตตาอุดหนุนกันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋านะคะราคาแบ่งปันค่ะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามหรือกดแชร์ได้ค่ะพี่สนใจรายการไหนสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะหรือสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม และสะดวกรวดเร็วทันใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ